สวัสดีครับ พบกับช่อง ทินภัทร เกมแคสเตอร์ วันนี้ก็อยู่ในช่วง PAI พาเรียนนะครับ เป็นช่วงใหม่ของผม ชื่อว่าช่วง PAI พาเรียน วันนี้ก็จะมาลองให้ทำตอบคำถาม 5 ข้อนะครับ ส่วนเฉลยเดี๋ยวก็เฉลยท้ายคลิปนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ข้อที่ 1 30 บวก 70 เท่ากับเท่าไหร่ ให้เวลาคิด 10 วิ ถ้าพร้อมแล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมดเวลานะครับ เดี๋ยวค่อยไปเฉลยทีหลัง ข้อที่ 2 40 ลบ 30 เท่ากับเท่าไหร่ ให้เวลาคิด 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40 ลบ เดี๋ยวค่อยไปเฉลยทีหลังนะครับ ข้อที่ 3 20 บวก 70 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ให้เวลาคิด 10 วิเหมือนเดิม ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้อที่ 4 35 บวก 35 เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วให้เวลาคิด 10 วิ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับ 50 บวก 50 เท่ากับเท่าไหร่ 10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดี๋ยวมีข้อการบ้านให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย เฉลย ข้อที่ 1 ตอบ 100 นะครับ ข้อที่ 2 ตอบ 10 นะครับ ข้อที่ 3 ตอบ 90 นะครับ ข้อที่ 4 ตอบ 70 และข้อสุดท้ายตอบ 100 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อการบ้าน การบ้านคือ เดี๋ยวผมจะพูด แล้วให้น้องๆตอบมานะครับ ข้อการบ้านก็คือ 5 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่ 5 คูณ 10 เท่ากับเท่าไหร่ ใครรู้คำตอบ ก็เม้นคำตอบใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ